สิงห์ก่อสร้างบ่าวเต้ยนี่ชำรุด
มื่อนี้แข่งเรืออยู่
นะครับก็ต้องปล่อยมาลำเดียวครับ
อำเภอท่าบ่อค่ะ
เอาคู่ต่อไปครับบรรจุพิมายเลยครับในนาม
เทศบาลเมืองท่าบ่อจังหวัดหนองคายค่ะแข่งเรือยาวนะคะเพราะว่าเป็นแข่งเรือหน่อยเนาะ12 ฝีพายมื่อนี้
เฮ้ย พด ไว้ไหวแต่เฮ้ยไป เสียเต้ยชำรุด การประกาศล่าสแล้วไว้ไปหลังโอ้ยกับเรื่องนั้นแหละมีว่าเอาไปพัฒนา
55 ฝีพายนะคะ ตอนที่ไปถ่ายอยู่บ้านพนซาเป็น 50ฝีพาย
ของห้องกับเบิร์ดแล้ว
อันนี้ 55ค่ะ
ผมต้มใส่
อำเภอท่าบ่อเนาะแข่งไปแล้วนะคะคู่หนึ่งแล้วนะคะเจ้าแม่บัวลอยกับ
คนนั้นก็อื่นก็เลยกินเบิร์ดเลยนะครับ ผมห้องกับกินสี่คนมาดอกว่า
เทพบุตรหงส์ทองนะคะ อันนี้จะเป็นคู่ที่สองเนี่ย
เมื่อนี้บ่าวเต้ยพันบอยู่
ฝีพายกำลังเอาเรือขึ้นไป
เขาก็เลยบนแล้วสิบได้ไว้
ยังจุดปล่อยเรือค่ะ
เอาตอนนี้ก็
แต่ว่าที่สวนลงมาหันคือเป็นการซ้อมนะคะเป็นการซ้อมพายนะ
มาแล้วครับในนาม
มื่อนี้เรือหลายก็ทุกปีค่ะ
เรือดีครับ
ทุกปีจะบ่ค่อยมีเรือ
ในนามเอหมอผีวัดสว่างพัฒนาหมู่ที่สอง
ปีนี้เรือหลายอีหลีค่ะ แต่ว่า เป็นตาสะออนค่ะความสวยงามของการพายเนาะค่ะเนาะ
จะมาลำเดียวนะครับคือว่า เรือนินทลักษ์นาวานีชำรุด
ฝีพายนะคะความพร้อมเพรียงของฝีพายนะ
นะครับไม่สามารถทำการแข่งขันได้แต่ว่าเรือเนี่ยยกลงน้ำเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าตอนเอาลงอ่ะเกิดอาการ
รุ่นขนาดค่ะ มีความสนุกค่ะ
ฉีก ไม่เอาลงไม่ดีไปโดนตอถังโอ้ไปโดนตอถังท้องเรือเลยหลุ
เดี๋ยวถ้ารับชมไปพร้อมๆกันค่ะ อันนี้เป็นการซ้อมนะคะ
ตอนนี้ก็
เรือหลายอีหลีค่ะมื้อนี้ จะบ่มีการหยุดพักเลยค่ะ
จะพายมานี่
เพราะว่าเรือหลายต้องฟ้าว
ปรบมือให้หน่อยครับหนึ่งเดียวในท่าบ่อโอ้โห
ปล่อยฟ้าวอันนั้นให้เสร็จนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผลการแข่งขันในเที่ยวที่สองครับ
เดี๋ยวมันจะมืดก่อน
ลงน้ำแดง
มาแล้วจ้า มาแล้วเว้ยจริงจริงจ้าจริงจริงจ้าพี่น้องคู่นี้ก็บอกว่าในสายบีเที่ยวที่สองเที่ยวที่สองในนามเที่ยวที่สามสายบีลุงสุริยาลุงสุริยาลุงสุริยาเปิดผายแรงใส่กับสาวสวยวัฒนาพจน์ตั้งกระชังล่องน้ำน้ำเงินเปิดผายแรงไล่อัดไล่
โอ้น่าจะล่อ งน้ำเงินนะนี่เท่าที่ดูเนาะ
ฟันไล่จี้ไล่ขยี้ตีแรงแรงขึ้นมาเสียพจน์ปากกระชังว่ายังไงจับได้ล่องน้ำน้ำเงินยิ้มตลอดทางยิ้มตลอดทางมาเที่ยวนี้มาดูที่ว่าไอ้หนุ่มลุงสุริยาลุงสุริยาบุญจันทร์ที่จะเปิดผายแรงจะขยี้กอดคอสาวสวยวัฒนาพจน์ปากกระชังได้หรือไม่ได้
มาละมาละ
ไม่
ไม่ได้ไม่รู้ละขนาดนี้มองด้วยสายตาเลื่อมไหลนำหน้าขึ้นมาตะวันร่องน้ำเงินร่องสีน้ำเงินในนามสาวสวยวันนาพจน์ปากกระชังเริ่มเรื่อยๆมาเรียงเรื่อยๆมาเรียงว่าจะไงว่าจะไงลุงสุริยาไอ้หนุ่มติงนังไอ้หนุ่มติงนังวันนี้ไม่เปิดคอนเสิร์ตเว้ยวันนี้วางไม้ในฝีพายไล่บทไล่เบียดไล่เสียดไล่สีไล่บี้ขึ้นมาไล่
ล่องน้ำเงินน่ะ รู้สึกว่าทิ้งห่างแล้ว
ขึ้นมาจะหนีไปไหนสาวสวยนะไล่กอดคอหอมแก้มแล้วเริ่มกอดคอหอมแก้มแล้วกอดคอหอมแก้มแล้วว่ายังไงสาวสวยวันธนาสาวสวยวันธนาจะสนุกได้หรือไม่ได้
เอาละครับเหลืออีกประมาณ100 เมตรสุดท้ายเรือดีล่องน้ำน้ำเงินในนามเรือโผ ปากกระชังว่าสาวสวยวันธนายังตีแรงแสงหนีแต่ว่าเรือดีลุ่งสุริยาบอกว่าทำท่าไม่ไหวสนามนี้นำเรือมาช่วยพี่น้องชาวเทศบาลท่าบ่อต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยแล้วเรือดีล่องน้ำน้ำเงินสาวสวยวันนาโผ ปากกระชังก็
ปากช่าง
ไหลเข้า
เส้น
ไทยขอบคุณนักกีฬาสองทีมครับขอบคุณนักกีฬาสองทีมครับผลการแข่งขันล่องน้ำน้ำเงินล่องน้ำน้ำเงินพดปากกระชังสาวสวยวันธนาพดปากกระชังเป็นเรือชนะครับเที่ยวนี้